นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านสวนเกษตรพ่อใหญ่แฮ็ก กำลังให้รถเพิ่นมาหม้างป่า ที่จริงก็เสียดายอยู่หรอกครับ มีหลายคนเพิ่นท้วงมาว่า โอ้ยสิไปโค่นมาถิ่มเฮ็ดหยังบ่เสียดายบ่ว่าซั่น <laughs> ก็เสียดายอยู่หรอกครับ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะ พื้นที่มันน้อยครับ ทั้งป่ามันก็บ่งาม เจ้าของเก่าเพิ่นปลูกไว้หลายปีแล้ว ปลูกก็บ่ดูแลซะแล้ว ปุ๋ยก็บ่ใส่จักเทื่อเนาะ โอ้ยมันเป็นมาลองตองแนงอยู่ บัดนี้เพิ่นก็กินพื้นที่หลายเด้ต้นปาล์มหั่น ง่าก็กว้างฮากก็ยาว เอาหยังมาปลูกใกล้เพิ่นก็บ่งามดอก ก็เลยตัดสินใจจกออกครับ รถแมคโครเพิ่นมาจก จก 2-3 บาทก็งวยเติมรถแมคโครก็ได้ จะมันจกง่ายจกได้ <laughs> เสียดายก็เสียดายอยู่เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันก็บ่หลาย มี20 กว่าต้นนี่ล่ะ ก็เลยตัดสินใจสิปลูกพืชล้มลุกครับ ปลูกบักพริกแหน่ปลูกแตงโมแหน่ไปจั่งซั้นล่ะ พอได้เมืองได้แยง เฮ็ดงานแต่ในห้องหลายห่างเที่ยมันก็ซีเรียส มีต้นไม้ต้นไหลพอได้ย่างออกมาเมืองครับ สมองมันก็จะได้โล่งเนาะ เฮ็ดจั่งใดล่ะพื้นที่มันน้อยครับคือว่าหั่นล่ะ ถ้ามีเงินก็จั่งสิไปซื้ออีกแปลงหนึ่ง สิปลูกไม้โตเร็วอย่างเดียวบัดเนี่ย อันนี้ว่าสิเฮ็ดไร่นาสวนผสม ซั้นดอกโครงการหั่น สิเฮ็ดคูสาแหน่จกสาเลี้ยงปลาแหน่ ทั้งเทิงน้ำบ่ท่วมก็สิปลูกพืชเศรษฐกิจหั่นล่ะ แต่กี้ก็มาอยู่เฝ้าป่าซื่อๆดอกครับ มาอยู่ 2-3 ปีแล้ว ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังพ่อใหญ่แฮ็กก็ได้ เฮ็ดงานในห้องเฮ็ดแต่คลิปตลก ปีนี้ก็เลยตัดสินใจ เอิ้นรถเพิ่นมาเบิกป่า หกหลายมันก็คิดบ่ออกครับสมองบ่โล่ง พอจกป่าแปลนออกแล้ว ให้แน่บัดนี้ช่วงบะโลด <laughs> มันคือบ่เจริญนี่เว้ยหกหลายก็ได้ ให้รถเพิ่นมาเฮ็ดทางเข้าให้แน่เฮ็ดหม่องอยู่หม่องเซา อันดินหม่องนี้มันเป็นของกรมธนารักษ์ครับ เฮาเฮ็ดบ้านงามก็บ่ได้ ถ้าสิเฮ็ดบ้านงามถ้าสิเฮ็ดหม่องอยู่เป็นทางการนี่ มันต้องไปจ้างเขาเจ้ามาเขียนแปลน เขียนแปลนบ้าน แล้วก็ส่งไปให้กรมธนารักษ์เพิ่นพิจารณา พอเพิ่นพิจารณาแล้วเพิ่นก็สิ อนุมัติอนุญาต ให้เฮาสร้างบ้านได้ แล้วเพิ่นก็สิเก็บค่าเช่า เพิ่นสิวัดเป็นความกว้างเท่าใด ก็บ่แพงดอกครับค่าเช่าก็ได้แต่ว่าเฮ็ดให้มันถูกต้องตามระบบระเบียบเพิ่น ตอนนี้ก็เลยเฮ็ดเถียงนาอยู่ซะก่อน เฮ็ดงามบ่ได้ครับเฮ็ดเสาปูนบ่ได้ เฮ็ดเสาไม้อยู่ซะก่อน แต่เฮ็ดงามมันสิผิดระเบียบเพิ่น มันสิได้ขออนุญาต ก็เลยตัดสินใจว่าปีนี้ละสิขออนุญาต แต่ว่าให้รถเพิ่นมาดันดินให้ เฮ็ดสระว่ายน้ำเฮ็ดหยังจบเจือพุ่นละ <laughs> สุดยอดเลย อันนี้ทีมงานมาจากศรีวิไลครับ ทีมงานรถไถ สนใจก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อ แต่บ่รู้จักเพิ่นก็ติดต่อผ่านพ่อใหญ่แฮกก็ได้ครับ เห็นต่อเห็นต้นไม้นี่แล่นใส่เลยบ่มีย่านทีมเนี่ย <laughs> บุกเบิกป่านี่สุดยอดเลยครับ มีรถไถมีรถเกี่ยวข้าวรถอัดฟาง มีรถแมคโครว่าซั่นเพิ่นว่าทีมงานเพิ่นหั่น ไฟทำไร่ว่าแต่ต่อทีมเนี่ย <laughs> ป่าหกๆก็สุกใส่โลด บ่มีย่าน กกไม้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่เอาออกได้ บ่ได้ย่าน ว่าแต่มีพญานาค <laughs> บ่ได้ย่านเลย ก็เป็นทีมงานของพ่อใหญ่แฮกนี่แหละครับ ฮักแพงกันอยู่ทางศรีวิไลพู้นละ แต่กี้พ่อใหญ่แฮกก็อยู่ศรีวิไลพู้นละ ให้อยู่ใกล้กัน ก็เลยได้ย้ายมาอยู่ภูงัวบัดเนี่ย ย้อนว่าที่มันอุดมสมบูรณ์ทางนี้เนาะ ราคามันก็บ่แพง ที่มันติดเขา บังเอิญเจ้าของก็มักสงบบัดเนี่ย บางคนก็ว่าคือย้ายมาอยู่ไกลแท้ว่าซั่น <laughs> โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะมันมักสงบเนาะ อยู่นำป่าน้ำเขามันละสงบดีแท้ ความคิดความอ่านมันก็ลื่นก็ไหล มันบ่มีหยังมารบกวนสมองเฮา จินตนาการมันก็ออกมาซั่นตัว อันนี้เฮาก็คล้ายจินตนาการเนาะ ปูปลาหน้าน้ำกับบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยว่าแต่ขยันหาอยู่หากิน ในหนองหั่นหลายแต่ละป่า ฝนตกลงมาก็เฮ็ดออก บ่มีเงินก็อยู่ได้ครับในป่าในดงหั่น มันบ่คู่อยู่ในเมือง อยู่ในเมืองตีงคิงขึ้นได้ซื้อเบิดสู่อย่างสู่แนว เป็นแก๊สเป็นถ่าน อยู่นี่หาไม้หาไหลมาดังฟืนดังไฟก็อยู่ได้ บ่ได้ซื้อ แนวอยู่แนวกินก็ไปหาในน้ำพุ่น กระปอมแง่ก็พอมีอยู่ บ่มีเงินก็อยู่ได้ว่าซั่นเถาะ จังว่าอีพ่ออีแม่เพิ่นเคยสอนไว้ ถ้าชีวิตล้มลุกคลุกคลาน ชีวิตลำบากหั่น ให้มาเริ่มต้นอยู่ป่าอยู่ดงเพิ่นว่า ให้มาขุดหัวเหล้าเก่าหัวหญ้า ยอมลำบากซะก่อน เพิ่นว่ามันจังตั้งหลักได้ง่าย เมืองแล้วมันก็คือเพิ่นเว้าอีหลีได้ ถ้าเฮาอยู่ในเมืองน่ะมันปากกัดตีนถีบครับ มันต้องสู้อีหลีมันจังอยู่รอด เพราะว่ามันได้ซื้อสู่อย่างสู่แนวคือว่าหั่นแหละ ถ้าอยู่ป่าอยู่ดงค่าใช้จ่ายมันก็ถูกลง ตื่นขึ้นก็เฮ็ดเวียกโลดจนค่ำจนมืดพุ่นล่ะจังเซา เห็นพ่อเห็นแม่เพิ่นพาเฮ็ดว่า ก็สิเฮ็ดสำนักงานอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าอันจกสาแล้วให้เพิ่นเอาดินอันพูนขึ้นเพียงข้อนี่ น้ำจังบ่ท่วม สิเฮ็ดสำนักงานใส่ มันจังปลอดโปร่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้มันแจ้งหูแจ้งตา ให้มันหลุดโลกไปโลด อันกกไม้อยู่ในนานี่ก็ มีอายุหลายปีแล้วล่ะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นกกหว่าเนาะ มันก็บ่งาม เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ น้ำท่วมมันหน้าฝนหั่น หน้าแล้งก็บ่ท่วมดอกแต่ว่ามันก็บ่งาม เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ลุ่ม ก็พอส่ำนี้ละหลายปีแล้ว ก็เลยให้รถเพิ่นจกออก เอาไว้ก็บ่มีประโยชน์ดอก จกออกสิเฮ็ดนา แบ่งเฮ็ดนาครึ่งหนึ่งเฮ็ดสาครึ่งหนึ่ง ให้รถแมคโครเพิ่นมาจกแล้วล่ะแต่ว่าน้ำมันบ่บก มันก็เฮ็ดงานบ่ได้เพิ่นว่ารออันมีนาเมษาก่อนสิมาใหม่ว่าซั่น ก็เลยเอาตามนั่นตัว พอเพิ่นมาแล้วอันจกสาบ่ได้ก็เลยจกกกไม้กกไหลไปหั่นล่ะ สงกรานต์จังมาใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่าหั่น อันที่จริงก็เสียดายเสียดายดอกต้นไม้ก็ได้ เป็นคนฮักต้นไม้ครับ เห็นต้นไม้แล้วมันก็สบายใจเนาะ บ่อยากทำลายมันดอก แต่เนื่องจากพื้นที่มันมีหน่อยคือว่าหั่นล่ะ เฮาอยากปลูกพืชล้มลุกปลูกพืชเศรษฐกิจ มันบ่มีพื้นที่เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ ต้นไม้ใหญ่ก็จงไว้ห่างเทื่อก็10 ปี20 ปีก็จังสิได้ตัดเนาะ มันก็บ่มีพื้นที่ทำมาหากินเฮ็ดจังได จำใจต้องเอาออกครับ ต้นมันป่าต้นนี้ก็ ที่จริงก็อยากจงไว้อยู่ดอกครับแต่ว่ามันเฒ่าแล้ว มันบ่งามแล้ว อายุก็หลายสิบปีอยู่ดอกแล้วเมืองหั่น ลำต้นมันก็เป็นแมงแล้ว ก็เลยให้รถเพิ่นโจกออก ก็ว่าสิเอาไปตั้งเป็นเสาประตูทางเข้า ให้รถเพิ่นโจกออก จังไม้มันป่านี่ก็เสียดายเสียดาย บางต้นกำลังงาม แต่ว่ามันอยู่กลางพื้นที่ มันสิไปงามพืชน้อยติล่ะ ปลูกหยังก็บ่งามได้คันต้นไม้ใหญ่งามหั่น ก็เลยจำใจต้องเอาออก จังสิปลูกเอาใหม่ดอก มันขึ้นคือได้เลย เพิ่นก็โจกง่ายๆดอกโจก 4-5 บาทก็งวยตึมโลด <laughs>
โอ้พาก็ทนเลย
มองนี่ให้เพิ่นดันดินเข้ามานี่สิปลูกบ้าน สิปลูกบ้านไปทางการบัดเนี่ย <laughs> สิขออนุญาตจบเจือพุ่นละ อยู่เถียงนามาหลายปีแล้ว มีบ้านงามๆอยู่นำเพิ่นในแม่เว้ยเห็นว่าก็ได้ <laughs> พี่น้องปองไปมาอย่ามันจังมีหมองอยู่หมองเศร้าเนาะ อันนี้มาเลยเห็นแต่ป่าเว้ย โอ้ยสำนักงานพ่อใหญ่แฮกคืออยู่ป่าอยู่ดงแท้ว่าซั่น <laughs> ก็อยู่ไปตามสภาพหั่นล่ะครับพี่น้องครับ นี่ทีมงานเพิ่นมาส่งของครับ สั่งของน้ำเพิ่น
ลงไปห่มมันลูก
ผู้ละมาจากว่านอนผู้ละ เสียอีทอิเล็กทรอนิกส์ อยากได้สินค้ามือใหม่มือสอง สั่งเพิ่นโลดครับมีเบิดสู่แนว บ่ว่าสิเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ปั๊มน้ำใดน้ำหมูนั่นเครื่องซักผ้า อยากได้มือหนึ่งมือสองก็สั่งเพิ่นโลด หรือบ่ฮู้เบอร์ก็ติดต่อผ่านพ่อใหญ่แฮ็ก ที่บอกเพิ่นให้ พอสั่งนำเพิ่นแล้วก็เพิ่นติดตั้งให้เรียบร้อย บริการหลังการขายพร้อม อันนี้เพิ่นกำลังติดตั้งแล้วก็ทดลองใช้งานเมืองครับ ว่ามันสิใช้ได้ดีบ่
อะดูกี่บ่
ต่อไป
อ๋อเป็นตัว submerge บ่นะอี
ครับ
submerge
ครับครับ ลองแล้วมันออกแล้วล่ะแต่อยากลองน้ำ เดี๋ยวให้มันตัดหน่อยสักก่อน
คือว่าเอาคอต่อตรงลงหุ่นเลือดซะ
เอานี่ดิ
<laughs> ยิ่งเด็กคือเขาไปไงวะ
มัด
มัดหอยไว้เพราะป่านว่ายานมันย่านน้ำได้เลยมัน
มันบริยานน้ำด้วยนะ
ไฟพญานาคครับกำลังสิปล่อย
หาเสือกมัดนี่ก็ได้ดึงไว้
หาเสื้อมามัดนะเอานี่ก็ได้นี่
ถ้าบ่อยากลงนะ ฮะ
เสื้อตัวที่มัดแล้วนะ
มันใหญ่โพดนี่น้อยมันสอดหูได้ เอาตัดดูหัน เดี๋ยวซ้ำไหนลงเลิกปานไหนน่ะ
ใช้ซ่อนหูใส่นี่
มันลึกปานไหน
สัตว์แอว
เพียงแอวนี่ละ
ตั้งถ้าเอากระตัดพอดีต่อหั่นนะบ่ต้องต่อนั่นหลาย เอาจัก50 เส้นก็ได้
เพียงเอิกนี่แหละ
ตัดหน่อยๆโอ้มันถึงแล้วตัวนี้เอาตัดหน่อยๆพอได้ต่อสั่นเฮาก็ค้ำเพียว
เอาไม้มามัดมันก่อนเลย
นี่ตัดตัวนี้ตัดตัวนี้เพื่อสิต่อเขาต่อหั่นเลย อันน็อตนี่ว่า
โอ้สองแผงนี่ก็แรงพอเนาะ
มันสองแผงมันพัน
ได้อยู่อ่ะ
นั่นกว่า มัน 545นี่
ไว้มันไปเลยนะมันจอกจ้ะคือบ่ต่อไปทันแป๊บนึง
โอ้ก็ได้การอยู่ได้แหละครับ
ต่อไปแป๊บนั้น
น้ำแห้งอยู่
ต่อไปเนี่ย
ต่อไปจนฮอดผลรอบ
สุดยอดสุดยอดครับ
แห้งจน
น้ำจากนี่ก็จะส่งขึ้นแท่งพลบัน ความสูง4 เมตร 5 เมตร
รายการเลย
เขาเจ้าว่า3 เมตร2 เมตร 3 เมตรนี่
พุ่งเลยเนี่ยถ้า
สปริงเกอร์มันบ่หมุนว่าซั่น
เอาตัวนั้นออก
ต้อง4 เมตร 5 เมตรขึ้นไป น้ำมันจังแห้ง ก็จะเอาตามนั่นล่ะ แต่ว่าเสาแท่งบ่ทันได้สร้างมาอยู่ สร้างมาแต่แท่งน้ำ ว่าสิเฮ็ดระบบน้ำหยด มันจังบ่เสียเวลาเฮาไป ลากสายยางหดซั่นดอกอันสวนพริกเฮาหั่น พออันไถให้แล้ว4 มื้อ 5 มื้อ ฝนบ่ตกลงมาได้บัดเนี่ย ได้การตัวล่ะ ฟ้าครึ้มฝนรินอยู่3 มื้อ 4 มื้อพี่น้องเอ้ย เอาตกลงมาโลด ได้การพอดีเลยดินซุ่ม ก็เลยสิให้ทีมงาน ขุดหลุมบักพริกพอดีเลย บักพริกกะกล้าแล้วกำลังแท่งนอ ได้ 7-8 มือนี่ กำลังแท่งนอขึ้นครับ ทีมงานก็เริ่มก้นหลุมซะแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับ คลิปหน้านี้เฮาก็สิปลูกพริก รอให้พริกมันใหญ่10 กว่ามื้อก่อนครับ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ